ครับ คือเก่านะครับ คลิปนี้ก็มาแจกกัน แจกของครับ นี่ก็เป็นขาตั้งกล้องโทรศัพท์ครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นขาตั้งโทรศัพท์คือเดียว ตัวนี้ก็เป็นขาตั้งโทรศัพท์แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นขาตั้งโทรศัพท์เป็นแบบนี้ ที่มันแกะไม่ได้ครับ แต่ว่าคันแกะออกมามันก็นั่นนะ ตัวอื่นนี่มันเป็นซองหมดครับ ตัวอื่นนี่มันเป็นซองแบบนี้นะมันนะ แต่ว่าตัวนี้มันมีเงินซองครับ มันเลยมีจะแกะ แล้วก็หูฟัง ผู้เลื่อนเฮ็ดเวียกงานมีมือมาแล้วก็เยอะดินโทรศัพท์แบบมีต้องจับกัน เอาวางไว้เลยครับนี่ แบบนี้ก็ได้ครับนี่ แบบนี้ก็ได้ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะมีหูฟังพร้อมครับ แล้วก็ฟังเพลงพร้อม ถ้าเพื่อจะได้ก็คือดิ้นเกมคือเก่านะครับ ต้องหาของให้เห็นก่อนครับ ของทุกอย่างที่เสื้อกล่องไว้นี่ครับ เสื้อกล่องตัวนี้ไว้ โอเค ผมสิแอบไว้อยู่ฝายน้ำล้นบ้านนาหลวงเด้อ เพื่อจะได้เฮอมาเอาเด้อครับเด้อ ของที่ผมเซิงไว้เฮอมานำหาเอานะ อยู่ฝายห้วยกระเบนบ้านนาหลวงนะครับ นี่ตามภาพ นี่นะ อยู่ในฝายห้วยกระเบนบ้านนาหลวงเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดจะได้เฮอฟ้าวมาเอานะครับ ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อน ผู้ใดมาช้าก็มีได้นะครับเด้อ ของที่ผมเซิงไว้ก็อยู่แถวๆสะพานเด้อครับ หาเอาเด้อ เพื่อจะได้